กราบสวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและเราจะมาเจอกันได้ทุกๆวันที่หน้าช่องนะครับซึ่งหลังจากสัปดาห์นี้ไปนะครับก็จะเป็นคิวบอลลีกเตะกันยาวๆแล้วก็ช่วงกลางสัปดาห์ก็จะเป็นศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับซึ่งวันอาทิตย์นี้ครับก็เป็นคิวฟุตบอลลีกนะครับผมก็คัดมา 5 คู่ที่น่าสนใจนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานครับก็มีบอลเต็งอยู่ 2 ตัว แล้วก็แนวทางสเต็ปเช่นเดิมนะครับบอลเต็งเมื่อวานครับคู่แรกก็จะเป็นคู่ของเวโรนากับนาโปลีคู่นี้ผมเลือกต่อนาโปลีไปที่ราคากึ่งกับลูกตัวแรกก็กินมาเต็มนะเนื่องจากนาโปลีเอาชนะเวโรนาไปได้ด้วยสกอร์3-1เรียกได้ว่าเมื่อวานเปิดหัวบอลเต็งก็สวยงามบอลเต็งตัวที่2ก็เข้ามาตามเป้าตามนัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากบอลเต็งตัวที่2ครับผมเลือกต่อบาเยิร์นมิวนิกไปที่ราคาลูกครึ่งครบ2นะครับจบเกมครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกบุกไปเอาชนะไมน์05ไปได้ด้วยสกอร์3-1บินบอลเต็งตัวที่2ก็กินมาครึ่งหนึ่งนะครับก็ยินดีกับสมาชิกเพื่อนๆทางไลน์ทุกท่านนะครับที่ได้ตามทั้ง2บินแล้วก็เมื่อวานครับสเต็ปแตกอีกเช่นเดิมนะครับเรียกได้ว่าเมื่อวานสเต็ปแตกแบบสวยๆเลยสเต็ปทั้ง3ตัวก็เข้ามาเต็มข้อทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์แอตเลติโกมาดริดแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นสูงคู่ของนิวคาสเซิลกับคริสตัลพาเลซสเต็ป3ก็กินเต็มมาทั้ง3ตัวเรียกได้ว่าสเต็ปชุดนี้ก็โอเทอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับภาพรวมวันครับก็อยู่ในแดนบวกแบบจ๋าๆเลยนะก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ติดตามผมทางไลน์ทุกๆท่านนะครับแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการรับทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างมาป้าแห่งกรุงโรมโรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนซ่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลา 5:30 นในช่วงเย็นนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโรม่าอยู่อันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว8นัดชนะ3เสมอ2แพ้ไป3เกมยิงได้19เสียไป12ประตูมีอยู่11คะแนนส่วนฝั่งมอนซ่ารั้งอันดับที่7แข่งไปแล้ว8นัดชนะ3เสมอ3แพ้ไป2เกมยิงได้8เสียไป7ประตูมีอยู่12คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่2ครั้งนะครับก็เป็นโรม่าชนะไป1ครั้งแล้วก็เป็นเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นโรม่าเสมอกับมอนซ่าไปด้วยสกอร์1-1ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโรม่าครับเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่าบุกไปเอาชนะกายาลีมาได้ด้วยสกอร์4-1ผลประกอบการของโรม่าในรอบ5เกมโรม่าพาทำเงินไปได้3เกมยกไป1เกมพาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งมอนซ่าฟอร์ม5นัดหลังสุดมอนซ่าชนะไป2แล้วก็เสมอไป3เกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้มอนซ่าไม่เคยแพ้ให้ใครเลยครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มอนซ่านะครับเปิดบ้านเอาชนะซาแลนิตานาไปได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของมอนซ่าในรอบ5เกมมอนซ่าพาทำเงินไปที่3เกมยกไป1เกมพาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% เท่ากันนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านโรม่าต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่เจ้าบ้านโรม่าต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งโรม่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.94 นะครับถ้าเราเป็นรองฝั่งมอนซ่าราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.95 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าโรม่าเนี่ยทำผลงานได้เป็นรองมอนซ่านะครับแต่ว่าถ้ามองถึงผลต่างคะแนนทั้ง 2 ทีมต่างกันเพียงแค่ 1 คะแนนเพียงเท่านั้นเนื่องจากมอนซ่ามีอยู่ 12 คะแนนแล้วก็โรม่ามีอยู่ที่ 11 คะแนนด้วยกันนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะถ้ามองถึงผลงานในช่วงหลังนี้นะครับเจ้าบ้านโรม่าครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ผลงานก็ค่อนข้างจะเป๋บ้างแต่ว่าเป็น 3 เกมหลังสุดโรม่าเก็บชัยชนะมา 3 เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านเอาชนะโฟซิโนเน่เปิดบ้านเอาชนะเซเวตในรายการยูโรปาลีกแล้วก็บุกไปเอาชนะกายาลีมา 4-1 ก็ถือว่าผลงาน3นัดหลังสุดโรม่าค่อนข้างจะสวยหรูเนื่องจาก3เกมหลังสุดของโรม่าก็ทำเงินมาให้3เกมรวดด้วยส่วนฝั่งมอนซ่านะครับผลงานก่อนเบรกทีมชาติครับมอนซ่านะครับก็ไม่เคยแพ้ใครเลยจาก5เกมหลังสุดนะชนะไป2ก็เสมอไป3เกมโดยที่2เกมหลังสุดมอนซ่าก็เก็บชัยชนะมา2เกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะซัสโซโลมา 1-0 แล้วก็เอาชนะซาเลร์นิตาน่าไป 3-0 นะครับแต่อย่างที่บอกครับชื่อชั้นกับเรื่องขุมกำลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโรม่ามักจะมีผลงานที่ดียามที่ได้เล่นในบ้านนะผลงานการเล่นในบ้านของโรม่าจาก7เกมนะครับถือว่าชนะได้ถึง4เกมเนี่ยตรงนี้ก็เป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาหลังจากที่3เกมหลังสุดในบ้านของโรม่าชนะมา3เกมรวดแล้วก็ทำเงินในบ้านมาที่3เกมรวดเช่นเดียวกันนะครับส่วนฟอร์มอนซ่าเกมเยือนก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าก็มีเกมที่ไปแพ้เกมเยือนมา3เกมติดต่อกันด้วยตรงนี้ก็ต้องดูกันว่าวันนี้มอนซ่ามาเล่นเกมเยือนผลจะเป็นอย่างไรนะครับแต่จากภาพรวมและราคาที่เปิดมาวันนี้เจ้าบ้านโรม่าต่อที่ราคาครึ่งกับลูกส่วนตัวผมก็ยังมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างโรม่าน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากโรม่าเองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เคี่ยวมากๆยามที่ได้เล่นในบ้านนะครับฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโรม่าคาดว่ากองหน้าอย่างโรเมโล ลูกากูที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มจะเป็นตัวที่เด่นในเกมรุกในวันนี้และคาดว่าโรม่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับข้ามไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแพะบ้าโคโลญจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์หนุ่มโบรุเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามไรเอเนจีสตาดิโอนจะเตะกันเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโคโลญครับรังอันดับที่ 18 จมบอยของตารางนะฮะแข่งไปแล้ว 7 นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปที่ 6 เกมยิงได้ 4 เสียไป 14 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนครับส่วนฝั่งกลัดบัคครับอยู่อันดับที่ 12แข่งไปแล้ว7นัดชนะ1เสมอ3แพ้ไป3เกมยิงได้13เสียไป16ประตูมีอยู่6คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโคโลญครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นฝั่งกลัดบัคเก็บชัยชนะไปได้1นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่โคโลญเปิดบ้านเสมอกับกลัดบัคไปด้วยสกอร์0-0ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโคโลญครับเก็บชัยชนะไปได้1แล้วก็แพ้ไปที่4เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเป็นโคโลนะบุกไปเอาชนะโกมาเนียมาได้ด้วยสกอร์15-0 ผลประกอบการของโคโลญในรอบ4เกมโคโลญไม่เคยพาทำเงินเลยจากรอบ4เกมหลังสุดนี้นะครับ ส่วนฝั่งกลัดบัคฟอร์ม5นัดหลังสุดกลัดบัคชนะไป2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กลัดบัคนะครับเปิดบ้านเอาชนะแซงทรู2ไปด้วยสกอร์4-1ผลกับการของกลัดบัคในรอบ5เกมกลัดบัคพาทำเงินไปที่2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคโลนต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่เจ้าบ้านโคโลนต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งโคโลนราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.05 ถ้าเราไปลองฝั่งกลัดบัคราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ฝั่งเจ้าบ้านผลงานย่ำแย่สุดโคโลนเจ้าบ้านครับเก็บได้1คะแนนจากการลงเล่นไป7นัดนั่นหมายความว่าในรอบ7เกมโคโลนไม่เคยเอาชนะใครได้เลยมีเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง6เกมนะครับลูกได้เสียเนี่ยค่อนข้างจะน่าใจหายนะยิงประตูได้4เกมจาก7เกมแล้วก็เสียไปถึง14ประตูเรียกได้ว่าเกมรุกที่ว่าปืนฝืดแล้วเกมรับก็ค่อนข้างจะย่ำแย่ค่าเฉลี่ยครับโคโลนครับจาก7นัดนะครับโคโลนเนี่ยเสียที่นัดละ2ลูกด้วยกันนะครับส่วนฝั่งกลัดบัคทีมเยือนผลงานก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากนักแต่ว่ากลัดบัคเนี่ยก็ยังคงดูดีกว่าเจ้าบ้านโคโลนเนื่องจากกลัดบัคมี6คะแนนจากการลงเล่นไป7นัดยิ่งมาดูถึงฟอร์มการเล่นนะครับก็กลัดบัคช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีนะครับกลัดบัค3เกมหลังสุดไม่แพ้ให้ใครเลยเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปที่2เกมส่วนฝั่งโคโลนะฮะก็เรียกได้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยวัดผลไม่ได้จากเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ว่าก่อนหน้านี้โคโลนแพ้ยับไปทุกเกมเลยนะครับฉะนั้นคู่นี้เมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็น FC โคโลนเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอๆนะครับผมมองว่าราคานี้ก็ไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อสักเท่าไหร่เนื่องจากโคโลนที่ฟอร์มย่ำแย่แต่กลับกลายว่าเป็นฝ่ายต่อกลัดบัคถึงแม้ว่ากลัดบัคนะครับก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ได้ดูดีอะไรสักเท่าไหร่แต่โคโลนครับฟอร์มย่ำแย่กว่าสุดฉะนั้นผมอ่านว่าวันนี้อย่างน้อยๆครับทีมเยือนอย่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะมาแบ่ง1แต้มไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคคาดว่าวันนี้กลัดบัคจะเอาอยู่ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับข้ามมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวิลล่าปาร์คจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวิลล่าปาร์คจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับวิลล่านะครับอยู่อันดับที่5แข่งไปแล้ว8นัดชนะไป5เสมอ1แพ้ไป2เกมยิงได้19เสียไป12ประตูมีอยู่16คะแนนส่วนฝั่งเวสต์แฮมรั้งอันดับที่7นะครับแข่งไปแล้ว8นัดชนะ4เสมอ2แพ้ไป2เกมยิงได้15เสียไป12ประตูมีอยู่14คะแนนครับสถิติ head to head ครับก็ไม่น่าเชื่อนะคู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นเวสต์แฮมนะครับทำผลงานได้ดีกว่าในรอบเกมที่เจอกันระหว่างเวสต์แฮมกับแอสตันวิลล่านะครับวิลล่าไม่เคยเอาชนะเวสต์แฮมได้เลยเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปที่4เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเสมอกับวิลล่าไปด้วยสกอร์1-1ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าบุกไปเอาชนะวูฟมาได้ด้วยสกอร์1-1ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าบุกไปเสมอกับวูฟมาได้ด้วยสกอร์1-1ผลกับการของวิลล่าในรอบ5เกมวิลล่าพาทำเงินไปที่2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮม ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเวสต์แฮมชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของเวสต์แฮมในรอบ 5 เกมเวสต์แฮมพาทำเงินไปที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่วันนี้ครับวิลล่าจะมีตัวหลักๆที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมีทาร์ลอนมิงเอมิเลียโนบูเอนเดียและก็จาคอบแรมซี่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าวิลล่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็จะมีปาอูตอเรสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นบูกากามาร่าจะเล่นคู่กับดักลาสลุยนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นมูซาดิยาบี้จะเล่นหน้าคู่กับโอริวัตกินนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยความพร้อมในวันนี้เวสต์แฮม full team จัดเลยเนื่องจากเวสต์แฮมครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยที่วันนี้คาดว่าเดวิดมอยจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีเคิร์ตซูมาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะเป็นเจมส์วอร์ดเพาจะเล่นกลางคู่กับเอ็ดสันเอเวอเรสต์นะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะเป็นจอร์ลดโบเวนโทมัสซูเชกแล้วก็ลูคัสปาเกต้าหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางมิเคลอันโตนิโอจะลงลาดตะข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่เจ้าบ้านวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งวิลล่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.92 ถ้าเราไปลองฝั่งเวสต์แฮมนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.97 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนต้องยอมรับว่าทั้ง 2 ทีมผลงานไม่ต่างกันสักเท่าไหร่วิลล่ามีอยู่ 16 คะแนนอยู่อันดับที่ 5 จากการลงเล่นไป 8 นัดเนี่ยวิลล่ามีคะแนนมากกว่าเวสต์แฮมอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเพียงนั้นจากการลงเล่นไปเท่ากันนะบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะวิลล่านะครับ3เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะไป 2 แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมไม่แพ้ใครมาแล้ว 4 เกมนะครับโดยที่ 3 เกมชนะมาติดต่อกัน 3 เกมด้วยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของเวสต์แฮมเนื่องจากเวสต์แฮมช่วงหลังถือว่ามีฟอร์มที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมแล้วก็เป็น 3 เกมหลังสุดที่เวสต์แฮมนะครับก็ทำเงินมาที่ 3 เกมรวดเช่นเดียวกันซึ่งคู่นี้ครับถ้ามองจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาเป็นแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะสูสีกันนะเนื่องจากทั้งเวสต์แฮมกับวิลล่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีบวกกับวันนี้ครับแอสตันวิลล่าขาดขุมกำลังตัวหลักอย่างชาร์ลอนมิงรับตัวเก่งเอมิโลบูนเดียแล้วก็จาคอบลัมซี่2ตัวรุกตัวสำคัญของทีมทำให้เกมนี้ผมมองว่าเกมรุกของวิลล่าอาจจะ drop ลงไปนะครับบวกกับเวสต์แฮมเองก็เรียกได้ว่าชุดใหญ่จัดเต็มฉะนั้นจากราคาครึ่งลูกที่เปิดมาเป็นแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมอ่านว่ามีโอกาสสูงมากที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอถ้าผลไปออกที่หน้าเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไว้ที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมคาดว่าวันนี้เวสต์แฮมจะมายันเสมอไว้ได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับข้ามไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาไลยูเวนตุสนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซานซีโร่สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านกับมิลานครับอยู่อันดับที่ 1นำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้แข่งไปแล้ว 8 นัดชนะ 7 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 16 เสียไป 8 ประตูมีอยู่ 21 คะแนนส่วนฝั่งทีมเยือนครับยูเวนตุสอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 8 นัดชนะไป 5 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 14 เสียไป 6 ประตูมีอยู่ 17 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมิลานครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด แล้วก็เป็นเสมอกันไป 3 นัด โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้นะครับฝั่งยูเวนตุสไม่เคยเอาชนะมิลานได้เลย ซึ่งเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่ฝั่งยูเวนตุสเปิดบ้านเสมอกับเอซีมิลานไปด้วยสกอร์2-2 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอซีมิลานเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เอซีมิลานไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะเจนัวมาด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของเอซีมิลานในรอบเกมมิลานพาทำเงินไปที่ 4 เกมลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80%ส่วนฝั่งยูเวนตุสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดยูเวนตุสชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะโตริโนไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของยูเวนตุสในรอบ 5 เกมยูเวนตุสพาทำเงินไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของเซฟานโน ปิโอลีซึ่งวันนี้ครับมิลานก็จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บตัวหลักอยู่ 3 รายนะครับก็จะมีมาเทลกาดาร่าอิสมาเอลเบนนาแซแล้วก็ซามูเอลชุกวูเอเซ่นะครับแล้วก็อีก 2 รายที่ติดโทษแบนนะก็จะเป็นเตโอเอร์นันเดสกับไมค์เมชองนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเอซีมิลานจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีฟิกาโยโทมาริจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเทียนี่ไรเดอร์ยาซินอาร์รีแล้วก็ยูนุสมูซานะครับโดยที่ในลูกวันนี้ก็จะมีตัวลุมเส้นอย่างคิดเซนบุสิตกับลาเฟลเลอนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางผู้รักษาประตูที่เล่นศูนย์หน้าได้นิดหน่อยอย่างอุริชิรูจะลงลาดตะข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับยูเวนตุสภายใต้การคุมทีมของมักซิมิโนอาลูกรีนะครับวันนี้ยูเว่ก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะมีอเล็กซานโดมาเตเดชิโยแล้วก็ดานิโลซึ่งทั้ง 3 รายเป็นแนวรับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อีก 2 รายที่ติดโทษแบนนะก็จะเป็นนิโคโลฟาโจรีกับปอลป็อกบานะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่ายูเวนตุสจะมาในระบบ 3-5-2 แนวรับก็จะมีเกซันเบเมอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีเอเดนลาบิโอ มาเนลโลคาโตรีแล้วก็ฟาบิโอเมรตินะครับ โดยที่3แนวรุกวันนี้ก็คาดว่าจะใช้ โดยที่คู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอาคาดิอุสมลิกจะเล่นหน้าคู่กับดูซานวลาโฮวิชนะครับ ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้าน AC มิลานต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับ ราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่มิลานเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งมิลานราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.97 ถ้าเราไปลองฝั่งยูเวนตุสนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.92 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานที่ผ่านมา ก็ทั้ง 2 ทีมผลงานค่อนข้างจะดูดี แล้วก็เป็น 2 ทีมอย่างมิลานกับยูเวนตุสทะยานขึ้นไปอยู่บนหัวตารางบนจ่าฝูง บนหัวตารางกันเลยทีเดียวนะครับมิลานนะครับถือว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์ม และถ้าเรามาส่องฟอร์มกันเลยนะทั้ง 2 ทีมก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัดเลยโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างมิลานที่ 5 เกมหลังสุดไม่เคยแพ้ใครแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมบวกกับ 4 เกมหลังสุดของเอซีมิลานก็ทำเงินได้ทั้ง 4 เกมรวดส่วนฝั่งยูเวนตุสนะครับก็ผลงานถ้าภาพรวมนะถือว่าดูดีนะมีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึง 3 เกมแต่ว่าจุดแตกต่างก็จะเป็นที่การทำเงินของยูเว่นะครับทำเงินได้เพียงแค่ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุดเพียงเท่านั้นถ้าเทียบกับมิลานที่การทำเงินเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรบวกกับขุมกำลัง line up วันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างมิลานน่าสนใจนะถึงแม้ว่ามิลานจะขาดตัวหลักหลายคนแต่ว่าในเกมที่แล้วผู้เล่นชุดนี้ของมิลานก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเทียบกับฝั่งยูเวนตุสที่เป็นผู้เล่นชุดใหญ่เช่นเดียวกันแต่ผมมองว่ามิลานเนี่ยน่าสนใจจริงๆจากการที่มิลานได้เล่นในถิ่นซานซิโร่ถ้าเรามาดูเกมทางการนะครับที่เอซีมิลานเล่นเกมในบ้านนะเป็น 4 เกมหลังสุดเกมทางการมิลานชนะไปถึง 3 เกมแล้วก็มีเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นเรียกได้ว่าฟอร์มในบ้านของมิลานก็แข็งแกร่งเอาเรื่องส่วนฝั่งยูเว่ครับเกมเยือนก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักแต่ก็มีเกมที่ยูเว่เก็บชัยชนะได้บ้างจากเกมเยือนแต่ว่าเป็น 2 เกมสุดที่ยูเวนตุสเล่นเกมเยือนแล้วก็แพ้ไปที่ 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมเรียกได้ว่า 2 เกมสุดของยูเว่ไม่เคยเอาชนะใครเลยฉะนั้นจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาผมมองว่าวันนี้มิลานที่ได้เล่นในบ้านแล้วก็จะเป็นมิลานทำผลงานได้ดียามที่ได้เล่นถิ่นซานซิโร่เกมนี้ครับยูเว่เจองานยากแน่นอนเนื่องจากมิลานกำลังลงตัวในหลายๆตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ที่เด็ดที่ขาดวันนี้ผมมองว่ามิลานดูดีกว่าฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะมองหาทีมทำกำไรส่วนตัวผมขอเลือกต่อไปที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานคาดว่าวันนี้เอซีมิลานจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับปิดท้ายกันที่ศึกลาลีก้าสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่าง บาร์เซโลนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคัมป์นูจะเตะกันเวลา ตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาร์เซโลนาตอนนี้รั้งอันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 9 นัดชนะ 6 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 21 เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 21 คะแนนส่วนฝั่งบิลเบาอยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 9 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ยิงได้ 16 เสียไป 9 ประตูมีอยู่ 17 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็เสมอกันไป 2 นัดโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้ฝั่งบิลเบาไม่เคยเอาชนะบาร์เซโลนาได้เลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนานะครับบุกไปเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้บาร์เซโลนาไม่เคยแพ้ใครเลยครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไปได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของบาร์เซโลนาในรอบ 5 เกมบาร์เซโลนาผ่านเงินไป 3 เกมพาลุไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของชาบี้เอเนเดสครับวันนี้ครับบาร์เซโลนาก็เรียกได้ว่าประสบปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะก็จะประกอบไปด้วยเปดี้เฟงกี้เดยองเซกี้เลเบโตจูสคุนเดราฟินยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าชาบี้จะวางระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีโรนัลด์ อาราโคจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีเฟอร์มินโลเปสโรเมโอโรเมอูแล้วก็กาบี้นะครับโดยที่ 3 ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นชอเฟลิกเฟรนตอเลสแล้วก็ลามินยามาลนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับบิลเบานะครับก็มีผู้เล่นตัวบาดเจ็บไปบ้างนะก็ถ้านับตัวหลักก็จะมีเยลาอัลบาเลสแล้วก็มิเกลเบสตานะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบิลเบาจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีอัตตอเปเรเดสจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะเป็นแอนเดสเอเรล่าจะเล่นกลางคู่กับดานี่กาเซียโดยที่ 3 ในลูกวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นนิโก้วิลเลียมออยฮันซันเซตแล้วก็อินยากิวิลเลียมหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางกอก้ากูรูเซตาจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็แรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาลูกครึ่งแล้วก็ราคาณตอนนี้ดูเหมือนว่าหลายสำนักราคาจะไหลลงตรงกันนะครับไหลลงตรงมาที่บาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ถ้าเราไปต่อฝั่งบาร์ซ่าราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 ถ้าเราไปลองฝั่งบิลเบาราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.03 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ทั้ง 2 ทีมผลงานไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าบาร์ซ่าจะดูดีกว่าก็ตรงที่บาร์ซ่ายังไม่แพ้ใครจากรอบ 9 เกมหลังสุดนี้นะครับบวกกับฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับบาร์ซ่าเนี่ยเก็บชัยชนะได้ 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุดก็บาร์ซ่าไม่เคยแพ้ใครเลยจาก 5 เกมหลังสุดนี้ส่วนฝั่งบิลเบาครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 3 เกมเช่นเดียวกันแต่จุดแตกต่างกันเป็นอย่างมากก็ตรงที่การทำเงินบาร์ซ่าจาก 5 เกมทำเงินไปเพียงแค่เกมเดียวส่วนฝั่งบิลเบานะครับจาก 5 เกมเนี่ยสามารถทำเงินไปที่ 3 เกมเลยทีเดียวนะครับบวกกับขุมกำลังในวันนี้ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งเลยว่าบาร์เซโลนาวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะทำให้ 11 ผู้เล่นของบาร์เซโลนาในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นชุดผสมจริงๆ โดยเฉพาะในรายหลักๆอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับราฟินยาผมมองว่าส่งผลกระทบต่อเกมรุกของบาร์เซโลนาแน่นอน บวกกับตรงกลางครับการขาดหายไปของเปดี้กับเฟงกี้เดยองตรงนี้ก็จะเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ของบาร์เซโลนาเลยฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้นะแรกเริ่มเดิมทีอย่างที่บอกครับบาร์ซ่าต่อที่ราคาครึ่งกับลูกณตอนนี้ราคาไหลลงอย่างแรงเลยไหลลงมาที่บาร์ซ่าต่อที่ราคาครึ่งลูก ส่วนตัวผมว่าวันนี้บาร์ซ่าที่ขุมกำลังไม่ full team จะเปิดบ้านรอไฟกับบิลเบาเนี่ยผมอ่านว่าบิลเบาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งเอาเรื่องใช่ครับการเยือนคัมป์นูที่สภาพทีมของบาร์ซ่ากำลังอยู่ช่วงพิการ ผมอ่านว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบาน่าจะเอาอยู่ ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบาจะบุกมายันเสมอไว้ได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งหมด 5 คู่ในวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับโรม่ากับมอนซ่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านโรม่าต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โรม่าคู่ที่2ครับโคโลนกับมึนเช่นกันบักคู่นี้เรทเปิดมาเป็นโคโลนเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่กลัดบัคคู่ที่3ครับแอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เวสต์แฮมคู่ที่4เอซีมิลานกับยูเวนตุสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านมิลานต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เอซีมิลานคู่ที่5ครับบาร์เซโลนากับแอตเลติกบิลเบาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่บิลเบา กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ